กะเพราร้อนๆวันนี้ทำกินเองนะคะ จุกๆไปเลยไข่ดาว2ฟอง สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มากินข้าวด้วยกันนะคะทำข้าวกินเองนะวันนี้มีเป็นกะเพราเนื้อ พริกแห้งมีพริกเขียวใส่ด้วยนะ แล้วก็กินกับไข่ดาว2ฟอง กินด้วยกันเลยนะทำกินเองแบบพูนๆใส่หัวหอมด้วย กะเพราอันนี้ก็ปลูกเองนะคะ ซื้อแบบเป็นเมล็ดมาเพาะปลูกเอง ตอนเช้าก็ก่อนไปทำงาน ก็จะแบบทำกับข้าวกินเองทุกวันนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดนะ ไปกินออกไปข้างนอกนี่แพงมาก เข้ามาชมวิดีโอก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้ก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็เหมือนเดิมนะ ยังไม่ค่อยได้ไปไหนก็ ทำงาน แล้วก็อยู่บ้านเฉยๆ เดี๋ยวอาจจะเดือนหน้าน่าจะไปเที่ยวทะเลไปตกปลาอะไรอย่างนี้ <coughs> เรามากินด้วยกันเลยนะคะ นี่คำใหญ่ๆเน้นๆ ไข่ดาวกรอบๆ นอกจากทำกะเพราเองก็นี่นะ มีพริกน้ำปลาด้วย อันนี้ก็ทำเองเหมือนกัน พริกน้ำปลา กินกับกะเพรา พริกน้ำปลาก็ใส่ กระเทียมใส่พริก ทำพูนมากวันนี้ กินให้แบบสะใจไปเลย เผ็ดมาก ร้อนๆนะคะ ควันขึ้นเลย เดี๋ยววันนี้จะถ่ายตอนปั่นจักรยานไปทำงานนะคะ จะถ่ายภาพบรรยากาศวิวให้ดูนะ เพราะว่าระหว่างทางไปทำงานก็จะมีแบบพวกใบไม้เปลี่ยนสีช่วงนี้แบบสวยมากนะคะ จะเปลี่ยนอยู่ไม่นานเท่าไหร่แล้วก็ใบไม้ร่วงแล้วก็เดี๋ยวก็จะหลังจากใบไม้ร่วงต้นไม้บางต้นจะเปลี่ยนเป็นมีดอกไม้นะคะ สวยมาก จะถ่ายคลิปให้ดูนะ เดี๋ยววันนี้ถ่ายคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ จะรีบกินแล้วก็รีบไปทำงานแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ